เขาทาอยู่หั่นน่ะ
โอ้ ใจเย็น ได้กินของแซ่บ
เฮ้ย เบิ่งประชากรนะพุ้นน่ะ เขาเจ้าถ่าอยู่ กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้อง ซุมกันเด้อ
จางเข้มอย่าตีกันเด้อ
เดี๋ยว สองจาน สองจาน สีสันน่ารับประทานอยู่เด้
โอ้ย บ่เฮ็ด ว่าบ่แซ่บไหม บ่เฮ็ดให้กิน
เชฟกบกระทะเหล็ก ชิมดิ ชิมสิ ชิมเลย
สุดยอด
ฮะ
อูมามิ
โซ่ โซ่ โซ่กัน เยี่ยม
หิวข้าวแล้ว
ไปกินข้าว
ไป พร้อมแล้ว
ปาด กับข้าวแม่งคือหลาย หลายอย่าง หลายอย่างคัก หลายอย่างเนี่ย
บ่กินวะ
ไปเนี่ย
ไอ้แฮกมาแม่ ไอ้แฮก
โอ้ หลายอย่างอีหลี
ไม่ไปกินวะ
นี่อะไรกับข้าวมึงอ่ะ
พร้อมหน้าพร้อมตา
เอามาเผ็ดดิบเนาะ
เนี่ย
กินรส
อะไรของยายน้อย
เอาใส่ถังไว้แกมั่ง
เฮ้ย ไอ้เนี่ย เบคข้าว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
อย่างบ่